สวัสดีครับตาพุธ โอ้ย เป็นไดงวดบางหนึ่งนี่เข้าบ่เลขวิ่งน่ะ
ก็ว่ามันเข้าอยู่ได้ล่ะ
ว่า อ๋อ แต่ว่างวดที่ผ่านมาบางหนึ่งนี่เอาคนละสูตรให้แม่นบ่
เออ คนละสูตร
เออ งวดนี้เอาสูตรเด็ดๆ ดูตา ว่าจั่งใด
สูตรเด็ด สูตรเด็ดบัดนี้
ว่า เอา บัดนี้งวดนี้เลขวิ่งได้ตัวใดตา
เลขวิ่งได้ 147
147 งวดนี้จับคู่ให้บ่งวดนี้
จับได้ตัว จับได้
จับได้ เรา
จับนี่ละ จับเลขเด่นใส่กันนี่ละ
บ่ เอาวงกลมเลขวิ่งตัวใด
เออ มันเด่นคู่โตเดี๋ยวไป บ่ จับใส่กันโลด
มั่นใจตัวใดงวดนี้เลขวิ่ง
ก็คือจะ 7
7 บ่
เออ 7
อ๋อ วงกลมเลข 7 เลยแม่นบ่
เออ วงกลม 7
ครับ จับคู่ให้ตัวใดตา
จับคู่ให้ก็คือจัง 14
14
เออ หนึ่ง 17
17
47
47
เออ ก็กลับตัวเอา
ครับ แล้วก็วงกลมคู่อยู่บ่ วงกลมจะคู่ให้แด่ คู่ใด เอาคู่ใด
คู่นี่ก็คือ 17
17 บ่ มัก 17 บ่
เออ 17
เอาตาใส่เอาเบิ่งก่อนนะ
เอา
เป็นใด
โซ่เลย เอา
โซ่เลยบ่ เอา งวดนี้มั่นใจเด้อตาเด้อ
เออ
โอ้ เลขวิ่งบนล่างนะครับ เลขวิ่ง 147 นะครับ แต่ตาพุธเราวงกลมไว้เลข 7 เป็นเลขวิ่ง แล้วก็จับคู่ให้มี 14 17 47 นะครับ แล้วก็ตาพุธแล้วก็วงกลมให้ 17 บาดนี้หรือว่าเราว่าถ้าบ่มัก 17 หรือว่ามักตัวใดก็หาตัวเลขเด่นที่เจ้าของมักมาจับใส่ภายในสามตัวนี้ก็ได้ ครับ
จังซั่นล่ะ
ครับ ครับ แสดงว่าวงกลมให้เรียบร้อยเลยเนาะ
เออ
ครับ ครับ เอาเด้อครับเด้อ เอฟซี อันนี้ติดตามมาให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เบิ่งไปหลายๆ เซียน ให้เบิ่งนะครับ ว่ามักชอบกะลองเอาไปจัดหาเบิ่ง ถ้าบ่ชอบก็ผ่านนะครับ เบิ่งไว้ซะก่อน เบิ่งยังหลายมื้ออยู่ครับ ครับ บัดนี้ตาพุธ คือว่าวันอาทิตย์นี่สิได้ไปทำวิธีเอาหวยแม่ตะเคียนแม่นบ่
ก็ว่าซั่นตัว ว่าสิ
อ๋อ วันอาทิตย์เนาะ
เออ ไปเบิ่งนะ
วันอาทิตย์ เออ เอาลงอะตา
ลงบ่
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ เอาเด้อ เอฟซีเด้อ ติดตามเด้อ วันอาทิตย์ ประมาณสิเที่ยงๆ นี่ละ สิไปทำหวยแม่ตะเคียนนะครับ ที่ได้บอกสัญญาไว้กับเอฟซีนะครับเด้อ เราฝากติดตามชมนะครับเด้อ สวัสดีครับตาพุธ สวัสดีครับ
ครับ ครับ